เคยเป็นกันไหมครับเวลาที่เราหยิบขนมถุงโปรดขึ้นมากะว่าจะกินแค่ชิ้น 2 ชิ้น แต่รู้ตัวอีกทีคือ อ้าว นิ้วกำลังกวาดผงสุดท้ายในถุงซะแล้วคำตอบของเรื่องนี้มันอาจจะน่าตกใจกว่าที่เราคิดนะครับ เพราะมันเกี่ยวกันกับทดลองครั้งใหญ่ ที่เราทุกคนกำลังเป็นส่วนหนึ่งของมันโดยไม่รู้ตัวเลยครับ เราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองที่เราไม่ได้สมัครใจเข้าร่วม โหประโยคนี้มันทรงพลังมากเลยนะครับ เพราะการทดลองที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในห้องแลบที่ไหนไกลเลย แต่มันกำลังเกิดขึ้นในร่างกายของเราทุกคน ผ่านอาหารที่เรากินเข้าไปทุกๆวันเนี่ยครับ ตั้งแต่ซีเรียลตอนเช้าไปจนถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตอนดึก แล้วผลของการทดลองที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไง คือต้องบอกว่ามันน่ากลัวกว่าที่คิดเยอะเลยครับ เพราะข้อมูลล่าสุดเนี่ยเขาชี้ชัดเลยว่า อาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ได้แซงหน้าบุหรี่ กลายเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งของการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรไปแล้ว แล้วไอ้ภัยคุกคามที่ว่าเนี่ยมันร้ายแรงจนนักวิทยาศาสตร์ต้องตั้งชื่อเรียกให้มันโดยเฉพาะเลยครับว่า UPF หรืออาหารแปรรูปขั้นสูง ทีนี้การทดลองที่เราไม่ได้เลือกเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ร่างกายของเราเนี่ยมันก็เหมือนเครื่องยนต์ที่วิวัฒนาการมาเป็นล้านๆปีเลยนะ เพื่อให้ใช้เชื้อเพลิงจากธรรมชาติ แต่จู่ๆแค่ช่วงไม่กี่สิบปีมานี้เอง เรากลับเอาเชื้อเพลิงชนิดใหม่เอี่ยมที่ชื่อว่า Ultra Processed Food หรือ UPF เนี่ยมาเติมเข้าไป คิดดูสิครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าจะให้นิยามแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ UPF ก็คือการเอาสารสกัดจากอาหาร อย่างเช่น น้ำมัน น้ำตาล แป้ง มาประกอบร่างขึ้นมาใหม่ในโรงงานเลยครับ ผ่านกระบวนการทางอุตสาหกรรม แล้วก็เติมสารเคมีสังเคราะห์ต่างๆ เข้าไปอีกเพียบเลย จนแทบไม่เหลือเค้าโครงของอาหารดั้งเดิมอยู่เลย ก็เลยไม่แปลกใจเลยครับที่ผู้เชี่ยวชาญบางคนถึงก็บอกว่า นี่มันไม่ใช่อาหารแล้ว แต่มันคือผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมที่กินได้ แค่นั้นเอง และนี่แหละครับคือประเด็นที่มันน่ากังวลที่สุดเลย ส่วนผสมและสารเคมีสังเคราะห์หลาย ๆ ตัวใน UPF เนี่ยคือสิ่งที่มนุษย์เราไม่เคยกินมาก่อนในประวัติศาสตร์เลยนะครับ มันเลยเหมือนกับเป็นผู้บุกรุกที่ร่างกายและสมองของเราไม่รู้จัก ไม่รู้วิธีรับมือ และนี่แหละครับคือหัวใจของการทดลองที่เราทุกคนกำลังเผชิญหน้ากันอยู่ เอาละครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะ ต้องทำความเข้าใจกันให้ชัดๆเลย นั่นก็คือความแตกต่างที่มันแบบมหาศาลเลย ระหว่างอาหารแปรรูปทั่วๆไปกับอาหารแปรรูปขั้นสูง เพราะถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้ปุ๊บนะ มุมมองการเลือกซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตของเราจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยครับ คือต้องบอกก่อนว่ามนุษย์เราเนี่ยแปรรูปอาหารมาเป็นพันๆปีแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารให้สุก การหมักโยเกิร์ต การทำปลาแห้ง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจำเป็นและมีประโยชน์ทั้งนั้น แต่แล้วในช่วงเวลาแค่ชั่วอายุคนเดียวเท่านั้นเองครับ สิ่งที่เรียกว่า UPF ก็ถือกำเนิดขึ้นมา แล้วก็เข้ามายึดครองจานอาหารของเราอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจเลย ปัจจุบันในหลาย ๆ ประเทศนะครับ พลังงานที่ผู้คนได้รับในแต่ละวันเนี่ยกว่า 60%มาจาก UPF ครับ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับ โอเค มาดูตัวอย่างที่แบบเห็นแล้วร้องอ๋อเลยครับ ขนมปังสองก้อนนี้ ดูเผินๆอาจจะคล้ายกันมากเลยนะ แต่จริงๆ แล้วข้างในเนี่ยคนละเรื่องเลยครับ ด้านซ้ายคือขนมปัง sourdough แบบดั้งเดิมเลย มีแค่แป้ง น้ำ เกลือ ยีสต์ จบ เก็บได้ไม่กี่วันก็ขึ้นราแล้ว ส่วนด้านขวาเนี่ยคือขนมปังจากโรงงานอุตสาหกรรม ที่นอกเหนือจากส่วนผสมพื้นฐานแล้วนะ ยังอัดแน่นไปด้วยน้ำตาล น้ำมันปาล์ม สาร emulsifier ที่ทำให้นุ่มฟูผิดปกติ สารกันบูด สารแต่งกลิ่นสังเคราะห์ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้มันอยู่บนชั้นวางได้นานเป็นสัปดาห์สัปดาห์เลย และทีนี้เวลาเราไปยืนอยู่หน้าชั้นวางของที่มันละลานตาไปหมดเนี่ย เราจะแยกของสองสิ่งนี้ออกจากกันได้ยังไงล่ะ จริง ๆ แล้วมันมีวิธีที่ง่ายมากๆ แต่ทรงพลังสุดๆ อยู่ครับ มันคือกฎง่ายๆ ที่เรียกว่าบททดสอบในครัวครับ แค่ลองพลิกดูฉลากส่วนประกอบข้างหลัง แล้วถามตัวเองง่าย ๆ เลยว่า ไอสารเคมีชื่อยาวๆ แปลกๆ พวกนี้เนี่ยเรามีเก็บไว้ในตู้กับข้าวที่บ้านหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือไม่ นั่นแหละครับ สัญญาณเตือนชั้นดีเลยว่ามันอาจจะเป็น UPF พอเรารู้แล้วว่าอะไรคือ UPF นะครับ ทีนี้คำถามที่ใหญ่กว่าก็คือ แล้วทำไมร่างกายของเราถึงได้ยอมจำนนต่อมันง่ายขนาดนั้นทำไมเราถึงกินมันเยอะกว่าอาหารปกติโดยที่ไม่รู้ตัวเลย เรื่องนี้มันมีวิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่เบื้องหลังครับ มีงานวิจัยชิ้นสำคัญมาก ๆ เลยครับของเควินฮอลเขาทำการทดลองให้คน 2 กลุ่ม ทานอาหารได้แบบไม่อั้นเลยนะ กลุ่มหนึ่งทานอาหารธรรมชาติที่ไม่แปรรูป อีกกลุ่มทาน UPF โดยนักวิจัยเนี่ยเขาควบคุมเป๊ะๆเลย ให้อาหารทั้งสองแบบมีรสชาติ ปริมาณน้ำตาล ไขมัน เกลือ ไฟเบอร์ ใกล้เคียงกันมากที่สุด เพื่อให้แน่ใจว่าผลที่ออกมาเนี่ยมันมาจากตัวอาหารจริง แล้วผลลัพธ์ที่ได้คือ โอ้โห น่าทึ่งมากครับ กลุ่มที่ทาน UPF เนี่ยกินแคลอรี่เยอะกว่าอีกกลุ่มถึงวันละ 500 แคลอรี่โดยเฉลี่ยเลยนะ 500 แคลอรี่นี่คือเกือบเท่ากับข้าวมื้อหนึ่งเลยนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือ พวกเขาไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองกินเยอะขึ้นเลยด้วยซ้ำมันเกิดขึ้นแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย นี่แหละครับคือพลังของ UPF ๆ แล้วมันทำได้ยังไงน่ะเหรอครับ กลไกสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะ มันอยู่ที่เนื้อสัมผัสของมันครับ UPF ส่วนใหญ่เนี่ยถูกออกแบบทางวิศวกรรมอาหารมาเลยนะ เพื่อให้มันมีความนุ่มเป็นพิเศษ และมีความชื้นน้อย ซึ่งนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของกลลวงทั้งหมด มันคือกลลวง 3 สเต็ปที่สมบูรณ์แบบมากครับ 1. พอเนื้อสัมผัสมันนุ่มมาก เราก็แทบต้องไม่ต้องเคี้ยวเลยทำให้เรากินได้เร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก 2. พอเรากินเร็วเกินไป แคลอรี่มันก็ทะลักเข้าร่างกาย ก่อนที่สมองจะทันได้รับสัญญาณจากกระเพาะว่า เฮ้ย พอได้แล้ว อิ่มแล้วนะ และ 3 ที่ร้ายที่สุดเลยคือ รสชาติของมันถูกปรุงแต่งให้เหมือนมีสารอาหารสูงมาก แต่พอร่างกายกินเข้าไป กลับไม่ได้รับโปรตีนตามที่คาดหวัง สมองก็เลยยังรู้สึกโหยหาแล้วก็สั่งให้เรากินอีกสิ กินอีก พอได้ฟังแบบนี้แล้วไอ้ความเชื่อเดิมๆที่ว่าการกินเนี่ยมันเป็นเรื่องของพลังใจส่วนบุคคลล้วนๆ มันก็อาจจะต้องกลับมาคิดทบทวนกันใหม่แล้วนะครับ คือคำถามที่ว่า ทำไมไม่ใช้พลังใจให้มากกว่านี้ล่ะ ก็อาจจะดูไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่แล้วใช่ไหมครับ ในเมื่อเรากำลังต่อสู้กับสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างจงใจ เพื่อเอาชนะระบบชีวภาพของเรา มันเป็นแค่เรื่องของความตั้งใจจริงหรือ คำตอบที่แท้จริงอาจจะไม่ได้อยู่ที่ความตั้งใจของเราเพียงอย่างเดียวครับ แต่อยู่ที่สิ่งแวดล้อมทางอาหารที่เราอาศัยอยู่ต่างหาก เพราะปัจจัยภายนอกพวกนี้เนี่ยมันมีพลังมากกว่าที่เราคิดเยอะมาก และมันกำลังกำหนดการตัดสินใจของเราในทุกๆวันเลย ลองนึกภาพตามนะครับ บางพื้นที่เนี่ยมีแต่ร้านสะดวกซื้อกับร้านฟาสต์ฟู้ดเต็มไปหมด นั่นคือแอ่งอาหาร หรือบางที่หาซื้อผักผลไม้สดยากมาก นั่นก็คือทะเลทรายอาหาร แล้วไหนจะปัจจัยเรื่องความเครียด ความจน ที่ทำให้เราโหยหาอาหารราคาถูกแต่แคลอรี่สูงๆ แล้วก็การตลาดที่ทรงพลังมากๆ โดยเฉพาะกับเด็กๆนะครับ ที่มีงานวิจัยบอกว่า พอเห็นโฆษณาแล้วจะกินขนมเพิ่มขึ้นถึง 45%เลย มันไม่ใช่ว่าคนไม่อยากกินของดีนะครับ แต่บางทีสภาพแวดล้อมมันไม่เอื้ออำนวยเลยจริง ๆ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ฟังดูเหมือนจะหมดหวัง แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนะ เราไม่ได้หมดหนทางครับ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาดูวิธีง่าย ๆ ที่จะช่วยให้เราค่อยๆ ทวงคืนอำนาจในการควบคุมจานอาหารของเรากลับคืนมาได้ เริ่มต้นด้วยกฎง่ายๆ แต่ทรงพลัง 3 ข้อนี้เลยครับ 1. อ่านฉลาก ใช้บททดสอบในครัวทุกครั้งที่ซื้อของเลย ถ้าเจอชื่อส่วนผสมอะไรที่ไม่รู้จักไม่คุ้นเคย ให้ระวังไว้ก่อน 2. ทำอาหารเองให้บ่อยขึ้นเท่าที่จะทำได้ครับ ไม่ต้องเป็นเมนูเลิศหรูอะไรเลยนะ แค่มื้ออาหารง่ายๆ ที่ปรุงจากวัตถุดิบจริงๆ ก็ดีกว่า UPF มากแล้ว และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยครับ อย่าโทษตัวเอง เรื่องนี้มันยาก เพราะเรากำลังต่อสู้กับทั้งระบบอุตสาหกรรม ไม่ใช่แค่ความอยากของเราคนเดียว เป้าหมายคือความก้าวหน้าครับ ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ100%และสุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกันดูนะครับว่า ครั้งต่อไปที่เดินเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วกำลังจะหยิบกล่องอาหารสวยๆ ใส่รถเข็น เราจะลองพลิกดูฉลากส่วนประกอบด้านหลังของมัน ด้วยสายตาที่แตกต่างไปจากเดิมไหมครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราทุกคนและคนที่เรารักมากๆเลยนะครับ ลองมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันหน่อยว่าคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง และถ้าข้อมูลนี้เปิดมุมมองใหม่ๆให้อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็ส่งต่อความรู้นี้ให้กับคนที่ห่วงใยนะครับสำหรับวันนี้